สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ rakna tarot นะคะ และก็สวัสดีชาวราศีเมษธาตุไฟนะคะ วันนี้เราจะมาเช็คพลังงานความรักของชาวราศีเมษ กันนะคะว่าเรามาดูซิว่าความรักของชาวราศีเมษในเดือนพฤศจิกายนนี้หรือ ในวันที่ เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ว่าดวงความรักของชาวราศีเมษจะเกิดอะไรขึ้นกับเขานะคะ พลังงาน โดยรวมนะคะ ไม่ใช่ ดูดวงส่วนตัว ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ครูบาอาจารย์ ส่งพลังงานผ่านไพ่ให้ข้าพเจ้าได้อ่านให้ กับชาวราศีเมษ ขอให้ตรงตามความเป็นจริงทุกประการด้วยเถิด สาธุ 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 เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ว่าดวงความรักของชาวราศีเมษในเดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นยังไงบ้าง หรือว่าเป็นความรัก จะเกิดอะไรขึ้น กับชาวราศีเมษนะคะ เรามาเริ่มกันเลย พลังงานความรักของเขาจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ใบแรก ใบตัวตนของเขาก็เป็นราศีเมษ เลยนะคะ The Emperor นะคะ ตัวตนขยายด้วย สี่เหรียญนะคะ ยังสนุกกับการเก็บเงินนะคะ เป็นพลังงานความรัก แล้วก็หนึ่งไม้นะคะ เก้าถ้วย สิบเหรียญ ราชินีถ้วย ราชินีเหรียญ Tower หนึ่งเหรียญ <coughs> ขออภัยค่ะ โอเคค่ะ คือพลังงานความรักนะคะ วันนี้เรามาดูพลังงานความรัก แต่รู้สึกว่าพลังงานความรักของชาวราศีเมษนะคะ จะไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นะคะ ไม่ขึ้นชัดเจนเท่าไหร่ รู้สึกว่าพลังงานของชาวราศีเมษ ณ ตอนนี้นะคะ ยังสนุกกับการเก็บเงิน ทำงานเก็บเงิน เริ่มต้นกัน เริ่มต้นทำงาน แล้วก็ประสบความสำเร็จในด้านการงานนะคะ แล้วก็มีความสุขกับการเก็บเงินอยู่ตอนนี้ ชาวราศีเมษ ตัวตนของเขาเองเลยนะคะ The Emperor เป็นชาวราศีเมษ ถ้าวันนี้ผู้ชายเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ เป็นตัวตนของเขาเลยนะคะ คืออดีตที่ผ่านมาเขาก็มีความสุขกับตัวของเขาเอง ยังรักสนุก ยังมีความสุขกับตัวเองอยู่นะคะ ยังมีความสุขกับตัวเอง แล้วก็ยังมีความสุขสนุกกับการใช้เงินอยู่นะคะ ยังสนุกกับการใช้เงินในอดีตที่ผ่านมา แต่ณปัจจุบันนี้นะคะ เขาก็เก็บเงินนะคะ ตอนนี้หวงสี่เหรียญนะคะ มาขยายตัวตนของเขา คือณตอนนี้เขาเก็บเงิน ต้องการเก็บเงินนะคะ ต้องการเก็บเงินเพื่อจะต้องการมีศรีภรรยาที่ดีนะคะ หรือไม่ก็พูดง่ายๆว่าถ้าผู้ชายเข้ามาดูคลิปนี้ก็ต้องการเก็บเงินเพื่อแต่งงานนะคะ แต่ไพ่แต่งงานไม่ขึ้นค่ะ ไพ่ราชินีถือถ้วยขึ้น ก็คืออต้องการที่จะมีศรีภรรยานะคะ ต้องการที่จะแต่งงาน อตอนนี้มีความรักให้กับผู้หญิงนะคะ ผู้หญิง หรือไม่ถ้าผู้หญิงเข้ามาดูนะคะ ก็ตอนนี้ก็จะมีหนุ่ม หนุ่ม กำลังเก็บเงิน เพื่อจะมาขอแต่งงานก็เป็นไปได้นะคะ เพราะว่า เป็นราชินีถือถ้วยนะคะ เป็นราชินีถือถ้วย ก็ แล้วก็ตอนนี้ ชาวราศีเมษ ก็กำลังเก็บเงิน แล้วก็มีโอกาสมีโชคด้วยนะคะเนี่ย โชคก้อนใหญ่เลย แล้วก็ เจ็ดเหรียญ มีแต่ไพ่เงินขึ้น นะคะ เป็นเรื่องที่โชคดีเลยนะคะ คนราศีเมษที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ ที่เข้า มารับชมคลิปนี้เนี่ย คือมีโอกาสโชคดีทางด้านการเงิน นะคะ มีโอกาสโชคดีในทางด้านการเงิน แล้วก็สิ่งที่ชาวราศีเมษเขาหวังไว้ก็คือต้องการเก็บเงิน นะคะ ต้องการเก็บเงินเพื่อ แต่งงาน นะคะ ต้องการแต่งงาน ถ้าผู้หญิงมาดูก็ จะมีหนุ่มมาขอแต่งงาน นะคะ มีโอกาสเป็นไปได้เลยทีเดียว สายฟ้าแลบด้วยค่ะ บางทีอ่ะ อาจจะไม่ได้บอกให้รู้ด้วยซ้ำนะคะ อาจจะไม่ได้บอกให้กับ สาว รู้ก่อน รู้ก่อนล่วงหน้าด้วยซ้ำ อาจจะมาแบบสายฟ้าแลบเลย The The Tower นะคะ ก็ขอให้สาวชาวราศีเมษนะคะ สาวราชาชาวราศีเมษก็เตรียมตัวไว้บ้างนะคะ กับการที่จะมี หนุ่มๆเข้ามาขอแต่งงาน นะคะ แต่ไพ่แต่งงานก็ยังไม่ขึ้นนะคะ แต่ก็ ไพ่สิบเหรียญ ขึ้น แต่มันขึ้นในอดีตนะคะ ขึ้นในอดีต แต่ว่าหนึ่งเหรียญก็เป็นหนึ่งเหรียญ แล้วก็เจ็ดเหรียญ แล้วก็ราชินีเหรียญขึ้นนะคะ ก็ แปลความได้ว่า มีโอกาส ถูกขอแต่งงาน ถ้าเป็นสาวชาวราศีเมษนะคะ แต่ถ้าเป็นหนุ่มชาว ราศีเมษ ก็มีโอกาสตอนนี้กำลังเก็บเงิน เพื่อจะขอสาวแต่งงาน มีโอกาสสายฟ้าแลบเลยนะคะ เตรียมใจไว้หน่อยก็ดีนะคะ <laughs> เตรียมใจไว้หน่อยก็ดี เพราะว่า Tower ขึ้นนะคะ อาจจะปุบปับฉับพลันเลยก็ได้ โดยที่ไม่ได้ตั้งตัวนะคะ ยังไม่ทันตั้งตัวเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเป็นหนุ่มมาดูก็อาจจะ แอบวางแผนไว้ก็ได้ว่าจะไปเซอร์ไพรส์ สาวก็ได้นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นสาวมาดูคลิปนี้ก็ จะมีหนุ่มมาเซอร์ไพรส์เรื่องความรักแน่ๆค่ะ ขอให้เตรียมตัวไว้นะคะ แล้วก็มีโอกาสมีโชคทางด้านการเงินนะคะ เหรียญใหญ่ด้วยนะคะ มีโชคมีลาภเรื่องเรื่องการเงิน ด้วยเนี่ยเจ็ดเหรียญ นะคะ ใครที่ผ่านมาชมคลิปนี้นะ ราศีเมษที่ผ่านเข้ามาชมคลิปนี้นะคะ เป็นเป็นคลิปที่ บอกให้รู้ว่า ดีมากเลยค่ะ เป็นคลิปที่ดีมากเลย นะคะ เพราะว่า ความรักของชาวราศีเมษณตอนนี้นะคะณตอนนี้ซึ่งตอนนี้ ซุ่มเงียบเก็บเงิน เพื่อขอสาวแต่งงานหรือไม่ก็สาว ก็ อาจจะมีหนุ่มซุ่มเงียบ นะคะ เพื่อมาเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานก็เป็นได้นะคะ จงพึงระวังเลยนะคะ <laughs> โอเคนะคะก็คือเป็นไพ่ที่ดีทุกใบเลยถึงจะเป็น Tower ก็จริงนะคะแต่ว่าเป็น ไพ่ ทุกใบที่ขึ้นเป็นไพ่ที่ดี ทุกใบเลยก็ตีความหมายได้ว่า อาจจะถูกเซอร์ไพรส์ค่ะชาวราศีเมษเตรียมใจไว้ด้วยนะคะ จะ เรามาดูกันค่ะ ว่า จะถูกเซอร์ไพรส์ ภายในเดือนไหน นะคะภายในเดือนไหนปีไหน นะคะ ก็เอาเป็นเดือนแล้วกันนะคะว่า เดือนไหน จะถูกเซอร์ไพรส์ในเดือนไหน นะคะ เป็นไปได้นะคะ อาจจะถูกเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานก็เป็นไปได้หรือไม่ก็หนุ่มชาวราศีเมษอาจจะ เตรียมไปเซอร์ไพรส์ ขอสาวแต่งงานก็ได้นะคะ ก็เป็นไปได้นะคะ ภายในเดือน กุมภาพันธ์ปีหน้า นะคะ เป็นไปได้เดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า แล้วก็ เดือนเก้า ก็ได้นะคะ เดือนเก้าก็ได้ เดือนเก้าเดือนห้า นะคะ ก็เป็นไปได้เหมือนกัน นะคะ ก็ขอให้เตรียมตัวไว้นะคะ ใครที่เกิดสาวที่เกิดราศีเมษนะคะ ก็เตรียมตัวเตรียมใจไว้นะคะ มาอย่างแบบสายฟ้าแลบเลยนะคะ แล้วเรามาขอพรพระอาทิตย์ อ่า อ่า ขอพรไพ่พรหมยานกันนะคะว่า อ่า ไพ่พรหมยานจะให้พรชาวราศีเมษเป็นยังไงบ้างนะคะ เรามาขอพรกันนะคะ ว่าท่านจะให้ พรหรือจะเป็นคำแนะนำ แต่ก็ไม่น่าจะเป็นคำแนะนำนะคะ เพราะว่าไพ่ออกมาดีทุกใบเลย มีอยู่ Tower ใบเดียวที่นั่น แต่ก็ ไม่ได้เสียค่ะ ไม่ใช่เป็นไพ่เสีย เพราะว่า รอบข้างของ Tower นี้ ดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ นั่นหมายความว่าจะถูกเซอร์ไพรส์ ก็ไม่ต้องใจร้อนนะคะ ก็คือทำตัวสบายๆนะคะ ทำตัวสบายๆ ทำตัวสบายๆ ไม่ต้องใจร้อน ปล่อยตัวตามสบาย มีความสุข ไปกับ ชีวิตที่เป็นอยู่ตอนนี้ก่อนนะคะ เพราะว่า อ่า ก็เป็นไพ่แนะนำนะคะ ที่ขึ้นมาว่า ให้ ปล่อยจอยไปก่อนตอนนี้นะคะ โอเคไพ่ขึ้น อย่างที่แม่หมอแนะนำแม่หมอดูไปให้นะคะ แต่ว่า ไพ่พรหมยานท่านก็เตือนว่าอย่าใจร้อนนะคะ อย่าใจร้อนอย่าวู่วาม เพราะว่า ปล่อยตัวสบายๆเนี่ยค่ะ ตาม แล้วก็ทำตัวสบายๆ ไม่ต้อง อ่า คือ ไม่ต้อง คิดอะไรนะคะ ไม่ต้องคิดอะไรมาก ก็คือปล่อย ปล่อยจอยไปตามสบายๆ เพราะว่า โอเค ก็ตามที่ แม่หมอ ได้แนะนำไปนะคะ ได้ดูให้ ชาวราศีเมษไปนะคะ โอเค อาจจะมีการเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นนะคะ ค่ะ ไพ่ พรหมยาน ก็เตือน ค่ะ เตือนให้ เตือนให้ อย่างที่ว่าล่ะค่ะ ไม่ให้ใจร้อนนะคะ ก็คือปล่อย ตามสบายๆ เพราะว่าไพ่ทารอตที่ขึ้นมา เป็นไพ่ดีทั้งนั้นเลยนะคะ เป็นไพ่ดีทั้งนั้นเลย แล้วก็ โอเค พอดูไพ่เสร็จแล้ว ดูไพ่เห็นไพ่ทารอตแล้ว ขึ้นแบบนี้ ก็อาจจะแบบเฝ้ารอเฝ้า อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไพ่ก็เลยขึ้นเตือนมาว่า ให้ปล่อยตัว ตามธรรมชาตินะคะ ตามธรรมชาติของเราปล่อยจอยไปนะคะ ปล่อยจอยไปแล้วก็มีความสุข กับ ชีวิต ตอนนี้ไปก่อนนะคะ ตอนนี้ นะคะ เพราะว่า ไพ่ก็ขึ้นนะคะว่า เอ่อ ขอให้มีความสุขกับปัจจุบันนี้ นะคะ ขอให้มีความสุขกับปัจจุบันนี้ เพราะว่า แล้วก็ส่วนไพ่ทารอตขึ้น เป็นไพ่ดีทั้งนั้นเลยนะคะ ก็ ไม่มีอะไรมากนะคะ โอเค ถึงไพ่ พรหมยานจะขึ้นเตือน แต่ก็ไม่มีอะไรมาก แค่เตือนเฉยๆ ไม่ให้ใจร้อน นะคะ ไม่ให้ใจร้อนเฉยๆ เท่านั้นเอง เพราะว่าไพ่ทารอต ดีมากเลยนะคะ ชาวราศีเมษ ก็ แค่เตรียมตัวเตรียมใจรับ ความรักที่สดใส นะคะ เผลอๆถึงขั้น อ่า เตรียมตัว ซุ่มเงียบขอแต่งงาน หรือไม่ก็ เตรียมตัว ถ้าเป็นผู้หญิงก็ชาวราศีเมษก็เตรียมตัว หนุ่มจะมีหนุ่ม มาขอแต่งงาน ก็เป็นได้นะคะ ภายในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ กุมภาพันธ์ ปีหน้า หรือไม่ก็ เดือนห้าก็เป็นเดือนเมษานะคะ ประมาณเดือนเมษา เอ้ยไม่ใช่เมษาพฤษภานะคะ เป็นเดือนพฤษภา ปีหน้าก็เป็นได้นะคะ ก็ขอให้ ทุกๆคน มีความสุขค่ะ มีความสุขกับการใช้ชีวิต โอเคค่ะ ก็ จะประมาณนี้นะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ ขอขอบคุณทุกๆคนที่ เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ แล้วก็ กด Subscribe ไลค์ แชร์ ให้กับทางช่องนะคะ ขอบคุณมากนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ